ความคาดหวังของเราคืออยากเห็นว่าบทบาทของครูเป็นยังไงบทบาทของผู้ปกครองเป็นยังไง บทบาทของนักเรียนเป็นยังไงความพร้อมอุปกรณ์เป็นยังไงทุกอย่างนี้มันหมายความว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่เรียนรู้ร่วมกันปรับปรุงเตรียมตัวในการเปิดเรียน1 กรกฎาคมจริงๆแล้วความใกล้ชิดของพ่อแม่ผู้ปกครองกับลูก แล้วเรียนรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นลูกต้องการเรียนอะไรถ้าผู้ปกครองเข้าใจ ทำให้กระบวนการเรียนรู้นี่เกิดขึ้นโฮมสคูลนี่แหละจะเป็นตัวที่ ทำให้กระบวนการจัดการเรียนการสอนรูปแบบใหม่เกิดขึ้นในประเทศไทย
วิกฤตโควิด -19 ขยายวงกว้างกระทบการศึกษาเด็กทั่วโลก ถึงเวลาทุกประเทศต้องยกเครื่องการเรียนรู้ ตอบโจทย์สังคมยุค New Normal ประเทศไทยพร้อมแค่ไหนกับการเรียนบนโลกออนไลน์ ร่วมไขคำตอบ Unlock กับดร.อำนาจ วิชยานุวัฒน์ เลขาธิการสพฐ.ใน The Key ไขการเมือง เรื่องใกล้ตัว